กลุ่มงานเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลตำรวจ การจัดท่านอนในผู้ป่วยcovid-19 ช่วยให้ปอดทุกส่วนสามารถใช้ในการแลกเปลี่ยนก๊าซได้อย่างเต็มที่ ลดภาวะปอดแฟบ หรือภาวะเสมหะคั่งค้างในปอด ซึ่งจะส่งผลให้ระดับออกซิเจนในเลือดเพิ่มขึ้น และยังสามารถช่วยลดอาการหอบเหนื่อยได้ด้วยค่ะ สามารถทำเองได้ง่ายๆ ขณะกักตัวอยู่ที่บ้าน หรือ Home Isolation ค่ะ
ท่าที่ 1 ท่านอนคว่ำ ใช้หมอน 1-2 ใบ รองบริเวณข้อเท้า และอีก 1 ใบ รองบริเวณหน้าท้อง จากนั้นนอนทับลงไป หายใจเข้าลึกๆทางจมูก และหายใจออกทางปากช้าๆ เป็นเวลา 30 นาทีถึง 2 ชั่วโมง ท่าที่ 2 ท่านอนตะแคงทับด้านขวา ใช้หมอน 1 ใบหนุนศีรษะ อีก 2 ใบใช้กอดและรองบริเวณข้อเท้า จากนั้นนอนลงให้อยู่ในท่าตะแคงทับด้านซ้าย หายใจเข้าลึกๆทางจมูก และหายใจออกทางปากช้าๆ เป็นเวลา 30 นาทีถึง 2 ชั่วโมง ท่าที่ 3 ท่านอนตะแคงทับด้านซ้าย ใช้หมอน 1 ใบหนุนศีรษะ อีก 2 ใบใช้กอดและรองบริเวณข้อเท้า จากนั้นนอนลงให้อยู่ในท่าตะแคงทับด้านซ้าย หายใจเข้าลึกๆทางจมูก และหายใจออกทางปากช้าๆ เป็นเวลา 30 นาทีถึง 2 ชั่วโมง ท่าที่ 4 ท่านอนตะแคงทับด้านซ้ายกึ่งคว่ำ จัดท่าลักษณะคล้ายตะแคงทับซ้าย ดึงหมอนให้ชิดลำตัว งอเข่าให้สูงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย และไขว้มือไปด้านหลังคล้ายกึ่งนอนคว่ำ หายใจเข้าลึกๆทางจมูก และหายใจออกทางปากช้าๆ เป็นเวลา 30 นาทีถึง 2 ชั่วโมง ท่าที่ 5 ท่ากึ่งนั่ง ใช้หมอน2ใบวางซ้อนในแนวนอน อีก1ใบวางตั้ง จากนั้นเอนทับลงไปให้ลำตัวอยู่ประมาณ 30 องศาถึง 60 องศา ซึ่งท่านี้จะสามารถจัดท่าร่วมกับการหายใจโดยใช้หน้าท้องได้ เพื่อให้ประสิทธิภาพการทำงานของปอดดียิ่งขึ้น โดยใช้มือวางบริเวณหน้าท้อง หายใจเข้าลึกๆทางจมูก ให้ท้องป่องดันมือขึ้น จากนั้นค่อยๆเป่าลมออกทางปากช้าๆ ให้ท้องแฟบลง เป็นเวลา 30 นาทีถึง 2 ชั่วโมง
เมื่อจัดท่านอนครบทุกท่าแล้ว สามารถกลับมาจัดซ้ำท่าเดิมได้อีก แต่มีข้อควรระวัง คือ 1. ในการเปลี่ยนท่าแต่ละครั้ง พยายามออกแรงให้น้อยที่สุดนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอาการหอบเหนื่อยที่มากเกินไป 2. ไม่ควรจัดท่าทันทีหลังทานอาหาร 3. หากมีอาการชา แน่นท้อง หรือเจ็บที่บริเวณกระดูกสันหลัง สามารถเปลี่ยนท่าก่อนครบเวลาได้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากงานกายภาพบำบัด กลุ่มงานเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลตำรวจ